สวัสดีครับ พบกับรีวิวจาก PDAMobiz ดอท คอม อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับ TV Box ครับ จากค่าย Alfawise รุ่น T เก้า ครับ ก็ได้มาจาก Gearbest ดอท คอม เช่นเคยครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้า TV Box ตัวนี้จะเป็นไงบ้างนะครับ ก็สเปคคร่าวๆนะครับ ซี พี ยู เป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ H สองหกห้า ซี พี ยู สี่ core นะครับ Support สี่ เค ก็ จี พี ยู เป็น Mali สี่ห้าศูนย์ เอ็ม พี สอง นะครับ มาดูกันครับว่าเจ้า TV Box ตัวนี้เป็นไงนะครับ แกะกล่องมาก็เห็นกับยี่ห้อ Alfawise นะครับ นี่นะครับตัว TV Box นะครับ ก็ทำลาย ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้หุ้มพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราเอาพลาสติกออกก่อนครับ นี่นะครับ Alfawise T เก้า นะครับ ข้างหน้าจะมีจอนะครับ ก็แสดงสถานะอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เป็นช่องใส่การ์ดนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สอง นะครับ หนึ่งช่อง ยู เอส บี สาม หนึ่งช่องนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นที่เสียบไฟ ดี ซี นะครับ แล้วก็ช่อง HDMI พอร์ต แลน นะครับ ช่อง เอ วี out ครับ แล้วก็ เอส พี ดี ไอ เอฟ เป็นพอร์ตเสียงนะครับ ดิจิตอลครับ ก็ด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับ ด้านล่างก็จะมีปุ่มฐานสี่ข้างนะครับ แล้วก็มีรูระบายความร้อนอะไรต่างๆนะครับ ก็ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มากันครับ ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ เป็นอะแดปเตอร์เฉพาะนะครับ นี่นะครับ ห้าโวลต์ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มีรีโมทนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับ ไม่ได้แถมมานะครับถ่าน แล้วก็มีสาย HDMI ครับหนึ่งเส้น แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ มีภาษาอังกฤษให้อ่านนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ได้มาก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปต่อกับทีวีดูกันนะครับ
อันนี้เรามาต่อกับทีวีแล้วนะครับ หน้าตา interface ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองใช้รีโมท อ่า control นะครับ ก็ เลื่อน ทิศทางต่างๆจากรีโมทได้เลยนะครับ อันนี้ Media Center ครับ ก็จะมี พวกดูรูปดูไฟล์ดู ฟังเพลงอะไรต่างๆนะครับวิดีโอนะครับ อันนี้ก็ เพลงนะครับ Google Play นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้มัน support แค่ อ่า Wi-Fi สองจุดสี่ จี นะครับ ไม่ support ห้า จี นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ มาดู Setting กันก่อนก็ได้นะครับ ก็จะมี Network นะครับ มีบลูทูธนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับหูฟังหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เสียงนะครับ ก็ตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ จอภาพนะครับ Display Input นะครับ ก็เลือกได้ครับ แอป ตัวนี้ผมยังไม่ลงอะไรเลยนะครับ ที่เขาลงมาก็จะมีพวก มี Kodi มี Netflix มี YouTube แล้วนะครับ Screen Saver นะครับ Storage and Reset นะครับ ตัวนี้เป็น ROM สามสิบสองจิกนะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มาครับ ก็ถ้าจะ Factory Reset ก็จากเมนูนี้นะครับ About นะครับ ก็ System Update ก็กดดูได้ครับว่าเรามีอัปเดตไหมนะครับ Device Name ก็ TV Box จะสั่ง Restart อะไรจากตรงนี้ก็ได้นะครับ โมเดลนะครับ ก็ TV Box เวอร์ชัน แปดจุดหนึ่ง นะครับ ก็มี Build Number อะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ เวลาและวันที่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตั้งนะครับ บ้านเราก็เลือกบวกเจ็ดนะครับ ภาษา ก็สามารถเลือกเป็นภาษาไทยได้นะครับ ภาษาไทยนะครับ ตั้งเป็นไทยได้ นะครับแป้นพิมพ์การเข้าถึงเพิ่มอุปกรณ์เสริมอะไรพวกนี้ครับ นี่ครับหลังจากที่เราตั้งเวลาอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเข้า Google Play นะครับ ก็เข้าได้แล้วครับ Google Play นะครับ เดี๋ยวจะลง ดี อาร์ เอ็ม Info นะครับ นี่ก็ข้อมูลจาก ดี อาร์ เอ็ม Info นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะลองดู YouTube นะครับ ก็ส่วนใหญ่พวกนี้ดูได้อยู่แล้วนะครับ สเปคเหลือๆนะครับ แรม สี่จิก รอม สามสิบสอง ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เราก็ หาการ์ดหาอะไรมาใส่ได้นะครับ ส่วนความเร็วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้อาจจะ ไกลจาก Wi-Fi สักหน่อยนะครับ พอดี Wi-Fi อยู่ชั้นล่างนี่ผมนั่งอยู่ชั้นสองนะครับ ความเร็วอาจจะ ช้าไปหน่อย พวกนี้ยิ่งเสียบสายแลนยิ่งดีนะครับ นะครับ ก็ดูได้สบายครับ ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่เราใช้นะครับ พวกนี้ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับภาพก็คมชัดอยู่แล้ว นะครับก็คงให้ดูแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะติด ลิขสิทธิ์ YouTube อีกนะครับ ส่วนแอปต่างๆเราก็สามารถลงเพิ่มได้นะครับ อันนี้คือแอปที่เขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะใช้ เล่น เน็ตก็ไม่มีปัญหาครับใช้ได้เลยครับ นี่ก็ลองเข้าเว็บ PDAMobiz นะครับ นะครับก็อาจจะมีช้าบ้างนะครับ ลองดูรีวิว TicWatch นะครับ นี่นะครับก็ลื่นไหลครับไม่ต้องกลัวว่าสเปคขนาดนี้จะ ไม่ลื่นนะครับ ดูได้สบายๆครับ บางทีเน็ตช้าหน่อยนะครับเพราะมันไกลจาก Wi-Fi นะครับ ไกลจากเราเตอร์ครับ เสียงก็ชัดเจนครับ
ก็คือ TicWatch Pro นั่นเอง เพิ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็เปิดตัวมาพักใหญ่ๆแล้วนะฮะ จุดเด่นของ TicWatch Pro ก็คือมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Dual Screen นะครับ มีสอง layer นะฮะ หน้าจอแรกเนี่ยจะเป็นแบบขาวดำนะ ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงาน ส่วนหน้าจอที่สองก็จะเป็นแบบ โอ แอล อี ดี ปกติทั่วๆไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการใช้พลังงานของทั้งทั้งสองหน้าจอ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเบราว์เซอร์นะครับ Netflix นะครับก็ดูได้อยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับถ้าใครที่ มี Account Netflix นะครับ
Can get a little mixed up. Just ask eighteen-year-old Sagittarius Penny Cooper. As the daughter of a sort of famous actress, Penny learned the only way to get her mom's attention
ก็ดูได้ครับ ไม่มี ปัญหาแต่อย่างใด
So she everything, even this one.
สำหรับ Netflix นะครับ ก็สเปคขนาดนี้ก็ใช้งานได้ทุกอย่างเลยครับ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ ก็คงประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเครื่องรุ่นอื่นนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ